เมืองมูมัน เมืองใหญ่ยักษ์แห่งคาบสมุทรโคลาประเทศรัสเซีย ที่มีกิจกรรมสุด cool อย่างการล่าแสงเหนือให้ทุกคนไปพิชิตให้ได้สักครั้งในชีวิต การล่าแสงเหนือเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง bucket list ของใครหลายๆ คนรวมถึงเราก็ด้วย เพราะแสงเหนือเนี่ยไม่ได้หาดูกันได้ง่ายๆนะทุกคนจะเกิดขึ้นเฉพาะบริเวณขั้วโลกเท่านั้น ทั้งยังต้องขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ สภาพอากาศ เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ต้องขึ้นอยู่กับโชคชะตาเลยทีเดียว แม้ว่าจะมีพยากรณ์ทว่าก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีอยู่ดี แต่พอนึกถึงแสงเหนือที่เต้นระบำอยู่บนท้องฟ้าก็อดไม่ได้ที่จะต้องลองเสี่ยงดูสักครั้ง ยิ่งไปล่าแสงเหนือที่รัสเซียในเมืองมูมันสนะ นอกจากยามค่ำคืนทุกคนจะสนุกสนานและตื่นตาตื่นใจไปกับแสงเหนือแสนสวย ในช่วงเวลากลางวันทุกคนก็จะได้ตะลุยกับเมืองหิมะที่มีกิจกรรมสนุกๆให้ทำแบบพิเศษเฉพาะที่นี่ด้วย ไม่ว่าจะขี่ snowmobile นั่งลากเลื่อนกับน้องฮัสกี้แสนน่ารัก และไปเจอกับน้องกวางเรนเดียร์สุด cute กิจกรรมแน่นๆทั้งกลางวันและกลางคืนกันไปเลย ใครที่มีความฝันว่าจะต้องไปล่าแสงเหนือสักครั้งจะต้องรีบเลยนะ เพราะผู้เชี่ยวชาญต่างพยากรณ์ออกมาแล้วว่าแสงเหนือจะมีโอกาสพบได้ง่ายและสวยมาก ในปีนี้ถึง 2025 เท่านั้น รีบเลยรีบเลย ไปล่าแสงเหนือกับเรา Quality Express